สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Breed Out the Weird หรือ Challenge ซิมแปลกเมื่อไหร่จะแหวกพันธุกรรมค่ะ ซิมแปลกนามน้องเซเลนี่คนนี้เป็นซิมที่ส่งมาจากทางบ้านโดยคุณซันนี่ซันซานนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ เราจะมาพาเขาไปมีครอบครัวมีลูกมีหลานมีเหลนไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะแก้โครงหน้าที่ผิดปกติของเขาได้ค่ะ มองด้านข้างจะเห็นว่าสิ่งต้องแก้ก็มี oh my god จมูก everything แต่ความพิเศษวันนี้คือเราไม่คิดว่าจะแก้ได้ เพราะว่าเราลง mod Extreme Face Slider ไปค่ะ เป็น mod ที่ทำให้ยืดหน้ายืดตาซิมได้แบบเวอร์ๆค่ะ โดยที่ปกติใน CAS ทำไม่ได้นะคะ ซึ่งส่งผลให้ซิมทั้งเมืองหน้าเบี้ยวเล็กน้อยค่ะ และต้องกราบแทบตักขออภัยทุกท่านที่ส่งซิมเข้ามาใน Townie for Cupcake ด้วยค่ะ เห็นสวยๆอย่างเงี้ยเฮ้ยมีไม่กี่คนที่ไม่โดนบี้ด้วย mod นี้ค่ะ ขอซีรีส์หนึ่งนะคะ จะให้น้องไข่สวยแน่นอน ด้วยเหตุนี้ซิมแปลกของเราวันนี้ก็เลยดูเหมือนไม่แปลกมากค่ะ เพราะเดี๋ยวเล่นไม่สำเร็จ ซึ่งดิฉันก็คิดว่าไม่รู้จะสำเร็จยังไงอะนะคะ มีใครบ้างที่จะหน้าเกือบปกติมาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ให้เราบ้างอะ oh my god ทำไมเราสุ่มได้ trait นี้ทุกคน struggling talker มันจะดีเหรอ trait เนี้ย เราต้องหาผู้นะ tone down ความ extreme ด้วยการเล่นในเมือง base game ทุกอย่างจะเป็น base game หมดค่ะ วันนี้รวมถึงบ้านหลังนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะลิงก์ไว้ใน description ค่ะ พิกัดบ้านใน ID Gallery ของคุณ Sarina Sims อีกเช่นเคยค่ะ เก่งมาก บ้านพร้อม ตะกร้ารับทารกพร้อม จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จคะ แล้วถ้าสำเร็จเป็นรุ่นไหนคะ ทายในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ เรามาเริ่มภารกิจกันค่ะเซเลนี่เราให้ชีลองเคาะประตูบ้านแต่ละบ้านดูดีไหมคะทำความรู้จักกับทุกคนแถวบ้านเราสิอ่ะมาถึงแล้วนะคะ เคาะประตูสิใช่เนื้อคู่ประตูถัดไปของเราหรือไม่คะเฮ้ยซิมคนนี้รอดพ้นจาก mod บูบี้จริงหรือไม่ No holy moly นี่คือเพื่อนบ้านเรา Oh my god he looks nice เขาหล่อแต่เขาแปลกเขากำลังทำอะไรย่ำหญ้าหน้าบ้านอ่ะเคาะประตูบ้านดูสิใครอยู่ในบ้านคะชื่อว่าน้องโรสทีนะคะของจากทางบ้านนะคะ ขอบคุณมากเลยเหมือนหน้าตาเขาจะไม่ค่อยโดนเอฟเฟกต์เท่าไหร่อ่ะคือเหมือนแบบยาวขึ้นมานิดนึงแค่นั้นเองค่ะ เดี๋ยวให้รุ่นลูกรุ่นหลานเรามาจีบชีก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราทักทายซิจะได้ขึ้นมาในความสัมพันธ์อ่ะคุณข้าวคะสนใจจะมาแก้พันธุกรรมไหมคะโอ้ยผมเองก็ยังตัวเองไม่รอดเลยครับ จีบคุณข้าวเนี่ยแหละค่ะ ถือว่าหล่อมากเลยนะคะ ในบรรดาคนที่โดน mod นันบี้อะค่ะ flirt เลยได้ไหมเขาดูตื่นตกใจกับหน้าตาเรานะ ก็ทำไมความสัมพันธ์ลบอะน้องข้าวบวกกับเรารัว แต่น้องโรสลบกับเรารัวหรือว่าไรกับโรสเขาไม่ใช่พี่น้องกันหรอเขาเป็นแฟนกันหรอเซเลนี่หาได้แค่ไม่ตัวแม่ตัวมัมทุกคนความหวานความหวานในใจฉันนั้นมันขึ้นเร็วขึ้นแล้วค่ะกับน้องข้าว แล้วดูหน้าน้องกุหลาบน้องโรสมองเราแบบเนี่ยเหรอนพนภา เราจะมาให้เงินคุณผู้ชายอีกกันค่ะ 10,000 simoleon ไปเลย ให้ 10,000 เลยนะ ไม่ธรรมดา โอ้ยกนิ้วแน่นอนแหละ ทุกอย่างลบมากหรือว่าฮีแกล้งทำคะฮีอาจจะแกล้งทำต่อหน้าแฟนฮีก็ได้ค่ะ ให้ดูเป็นคนดีฉะนั้นเรากลับบ้านแสนสวยของเรากันค่ะ ใครมาที่หน้าบ้านเราคะเนี่ยอ้าวน่าจะดีแน่เลยอะเก็บไว้ให้รุ่นลูกรุ่นหลานดิบ Oh my god ทำไมซิมทั้งเมืองเป็นอย่างนี้กันหมดเลย ถึงบ้านแล้วรอช้าอยู่ใหญ่ เรียกผู้ชายมาที่บ้านเลยค่ะ เราจะได้มีรุ่นที่ 2 สักที ซิมของคุณผู้ชมท่านใดคะต้องขออภัยล่วงหน้าหากว่าไม่ตรงจุดประสงค์อยากให้ขายสวยขายหล่อขออนุญาตนะคะ แบบนี้ก็ call over ไปเลย ฉันอยู่ตรงนี้โอ้มีการสะบัดผม แปลว่าอะไรฮะ rice แปลว่าอะไร Hi hi สวัสดีค่ะ วันนี้ของคุณเป็นไงบ้าง ไม่ค่อยดีหรอ ได้อย่าเอาจมูกทิ่มหน้าเขาเซเลนี่ขอร้องล่ะ Oh my god มีคนมาร่วมคุยกับเราโอ้ชีวิต ใครทำเธอแบบนี้ ซิมของฉันยังดูดีกว่าหลายเท่าเลยค่ะ กลายเป็นสาวสวยประจำเมืองสาวป๊อปประจำบ้านไปแล้วตอนนี้ เอ้ยเขายิ้มแล้วทุกคน tell funny story แล้วก็จีบเลย เพื่อนบ้านพร้อมจะ jump scare เราได้ทุกเมื่อ โอ้ยกว่าจะขึ้นได้ยากเหลือเกิน first kiss ได้แล้ว อยู่ดีเกิดจะขึ้นได้ก็ขึ้นรัวๆเลยนะคะความสัมพันธ์ first kiss ต้องเกิดขึ้นแน่นอนเลยค่ะทุกคน เย้ Truffle Baby ได้แล้วค่ะทุกคน อะไรมันจะรวดเร็วทันใจ motorcycle อะไรขนาดนี้คะ เอาละรุ่นที่ 2 จะเกิดแล้ว ทุกคนคิดว่าจะเป็นไง ไม่ท้อง she's not pregnant ท้องแล้วค่ะทุกคน โอ้นาง happy ที่เรามีลูกค่ะ แต่ว่าคุณไปได้แล้วค่ะ ขอบคุณ bye bye จะคลอดแล้วนะคะ ดูซิว่าจะเป็นผู้หญิงกำลังจะคลอดลูกชีไปไหน คนอะไรปวดท้องคลอดแล้วเดินไปตักเค้กวะ คนปกติหรือไม่ Selene is having a baby เอาแบงค่ะ push it's a girl ไม่น่าเชื่อนะคะ แม่ชื่อเซเลนี่ลูกชื่อเซเลน่าแล้วกันนะคะ Why is she green? Why is she so green? น้องเขียวอือเลยลูก เด็กไม่เคยเอาสีผิวเขียวไปนะที่เราเคยเล่นกันมา เรามา age up น้องเซเลน่า เซเลน่าอันเขียวอือนี้ของเรากันค่ะ คิดในแง่ดีเด็กอาจจะหายเขียวตอนโตก็ได้นะคะทุกคน ไม่ ไอ้ยา เค้กอุตส่าห์อบไว้เพื่อให้ดำเนินเรื่องได้เร็ว เพื่อให้เด็กมาเป่าแล้วไปได้เลย ชีกินไป2ชิ้นถ้วนแล้วค่ะ เค้กเสร็จแล้ววางตรงกลางโต๊ะด่วนแล้วก็ add birthday candle ค่ะ เอาค่ะ Happy birthday Selena ขอให้โตขึ้นหายสีเขียวนะคะ Oh my god, the green won't leave. Age up เลยค่ะ ไปดูวัยเด็กสิมันไม่ใช่แค่ความเขียวที่ฉันต้องกังวลอย่างเดียวเท่านั้นแล้วนะคะ ทุกคนเห็นเหงือกและฟันที่ทะลุหนังหน้าออกมานั่นไหมคะ Make a wish แล้วก็เป่าเค้กเลยเซเลน่า Happy birthday เซเลน่าและก็โตเป็นวัยรุ่นค่ะหุยน่ากลัว ฟันทะลุเลยอะ trait พิเศษที่น้องได้มาก็คือ memorable นะคะ เป็นคนเจ้าเสน่ห์ว่ะ มีความสัมพันธ์กับใครก็คือจะยืนยงอยู่นานค่ะ จีบง่ายจีบติดจีบไว เราไปแปลงโฉมเสื้อผ้าให้น้องนิดนึงก่อนไปจีบกันนะคะ ทำผมสีเดียวกันกับโรเซ่สวยขึ้นมาไหมแม้น้องจะเขียวใจก็เฟี้ยวใช้ได้ค่ะ แต่งตัวน่ารักตามวัยไปเลย มาพาน้องไปเดินเล่นสวนสาธารณะกันค่ะ กายพร้อมใจพร้อมเราทำได้ เส้นทางนี้มีใครใหม่ให้เราดักเจอคะ เราก็ไม่ได้รีบนะคะ น่าจะต้องมีคนมาวิ่งแน่เลยตอนตี 4เฮ้ยนี่ใครอ่ะ ใส่หูฟัง มองจากด้านข้างด้านหลังมันจะต้องดีแน่เลย Oh my god ทำไมคุณหลอกดาวอีกแล้วอะเป็นเวลาตี 5คนที่มาจะอาจจะดีขึ้นหรือไม่คะ ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ดีนะคะ ได้หมดเลย My god ทุกคน เราจะรับความเสี่ยงจมูกนี้ไปดีหรือไม่ Introduce เลยค่ะ มาลองกันไม่ลองไม่รู้ล่ะ ถ้าความสัมพันธ์ขึ้นได้เราก็ไปต่อค่ะ เพื่อให้ความสัมพันธ์ขึ้นเร็วค่ะ นอนดูท้องฟ้าด้วยกันไปเลย ชีคนนั้นน่าจะปกติที่สุดแล้วที่เรานอนดูท้องฟ้าด้วยเนี่ยค่ะ First kiss ได้แล้วค่ะทุกคน รุ่นที่ 3 ค่ะ รุ่นที่ 3 จมูกเล็กมากกับจมูก oversize เจอกันจะเป็นอย่างไรคะ เออโทษนะ ฉันขออนุญาตใช้ยีนเธอได้ไหม เอาได้นะคะ เขาอนุญาตไปแล้วค่ะ ไปที่โรงพยาบาลแล้ว ไปที่โรงพยาบาลแล้วนะคะ It's a boy ค่ะทุกคน รุ่นที่ 3 ค่ะ ให้ชื่อน้องไซมอนแล้วกันค่ะ เป็นเด็กผู้ชายค่ะ กลับบ้านกัน Why the green won't leave ทำไมทุกคนสีเขียวค้างขนาดนี้ เสร็จแล้วก็ age up เลยค่ะ เฮ้ย เหมือนจะปกติหรือไม่คะ มาพาไซมอนมาเป่าเค้กเลยค่ะแม่มาเลยเซเลน่า เย้ เอาละเราไป age น้อง up ใน CAS บ้างนะคะ จะได้ลุ้นค่ะ รุ่นที่ 3 ค่ะ น้องไซมอนทุกอย่างดูดีจมูกดูปกติมาก แต่ความสีเขียวเขาไม่หายไปค่ะ เป็นลูกหลานเชรคกันทั้งรุ่นหรือไม่ 3 2วุบโอ้ไม่นะ My god ท้อมากนะตอนนี้ อะ ใส่ชุดให้เขาดูเกาหลีขึ้นมาเผื่อมันจะช่วยไหม คือใน life mode ก็ไม่แย่มากปะ น้องไซมอนให้ไปจีบน้องโรสดีไหมคะ เนื่องจากว่าเราแย่งแฟนเขามา มา เพราะเราจำได้ว่าน้องโรสหน้าตาใช้ได้เลย เอ้าทำไมประตูบ้านเปิดไว้ก็คือเข้าได้เลยงั้นเหรอ romance ค่ะ แล้วเราก็ flirt เลยค่ะ ไม่ค่อยโดนทุบหน้าเท่าไหร่ชีโชคดีมากนะ compliment appearance รัวๆเลยค่ะ อะ แลกเบอร์ ขอใจแลกเบอร์โทรด้วยน้องไซมอน เอางี้ค่ะกลับบ้านก่อนแล้วก็ชวนโรสมาที่บ้านกันนะคะ Fire ใครทำไฟไหม้ oh my god รุ่นที่หนึ่งหล่อนยืนอยู่เฉยๆทำไมอะขอบคุณไซมอนที่ทำการพ่นพ่นไปเลยค่ะ สาวมาถึงพอดีค่ะทำเป็นไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะอะ ไปที่เตียงเลย ชอบหรือไม่ เยียวยาด้วยเงินได้หรือไม่ชอบ เขาไม่รับ oh my god จีบยากอยู่นะ จีบยากอยู่นะ ไปนอนดูดาวด้วยกันสิเผื่อจะโรแมนติกไหมดูดาวความสัมพันธ์ขึ้นเร็วมาก First kiss ได้แล้วนะคะ จะเกิดขึ้นหรือไม่มืดเหลือเกิน บ้านก็มืดเหลือเกินค่ะ เย้วิลุ้นมาก แล้วเราจำเป็นต้อง add น้องเข้าสู่ household ก่อนค่ะ ไม่อย่างนั้นจะ try for baby ไม่ได้ค่ะ รุ่นที่ 4 จะกำเนิดแล้วจะหายเขียวหรือไม่คะ ชีน้องคะมา pregnancy test เลยค่ะว่าเราจะได้รุ่นที่ 4 เลยหรือไม่ ไม่ได้ why ซิมแปลกรุ่นนี้คือเขามีความแบบมีบุตรยากนะคะเนี่ย ได้โปรดท้องเถอะค่ะ ท้องแล้ว โอ้ฉันแพ้ท้องอะค่ะ แพ้ไม่นานหรอกค่ะ เดี๋ยวฉันจะให้คุณคลอดเลยค่ะ มาเลยค่ะ รุ่นที่ 4 ค่ะ จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะ It's a boy ค่ะ เซเลนี่ เซเลน่า ไซมอน เด็กผู้ชายก็คือต้องชื่อชอนบ้างนะคะ อ่ะ น้องชอนชอนเขียนยังไงวะ เด็กไม่เขียวแล้วค่ะทุกคน แล้วดูโครงหน้าน้องวึบเป็นอย่างไรบ้างคะ Age up อีกรอบด้วยเค้กกันค่ะ เซเลนี่กินแล้ว อยากจะบ้าตาย oh my god มา มาโรส มาอบเค้กให้ใหม่ค่ะ มาอบเค้กให้ลูกใหม่ด่วน ฉันจะอบไว้กี่ก้อนหล่อนก็จะกินทุกก้อนงั้นเหรอเซเลนี่ ปกป้องเค้กนี้ด้วยชีวิต อ้าว เดี๋ยวแล้วทำไมเป่าเค้กไม่ได้อะเซเลนี่ขัดขวางฉันมากนะนะตอนนี้จงหยุดไม่ใช่ส้มหยุด แต่เซเลนี่จงหยุดค่ะ Happy Birthday น้องชอน คือดูดีสุดแล้วอะนะตอนนี้โอ้ยได้สีผมคุณแม่มา ไม่เขียวขาดออกซิเจนอีกต่อไปค่ะ และโครงหน้าก็ดูดีมาก แต่อย่าเพิ่งไว้ใจหน้าวัยเด็ก เราไปดูวัยผู้ใหญ่กันใน 3 2 รุ่นที่ 4 ค่ะวึบ <gasps> นี่คือปกติที่สุดเท่าที่โครงจะเคยมีมา เหงือกไม่ร่นฟันไม่ทิ่ม ไปหารุ่นที่ 5 กันค่ะดิฉันว่า เชื่อว่าเราสามารถไปสู่จุดที่หน้าแบบปกติแบบปังได้เลยเฮ้ยใครเดินผ่านหน้าบ้านเราอะเราเอาหมดนะ jump scare อีกแล้วค่ะ jump scare หุ่นดีจัง โอ้ฉันอยากจะกรี๊ดใส่หน้าจอ นี่บ้านใครคะเคาะได้หรือไม่ เอเลี่ยนลักพาตัวโอ้ฉันไม่รู้จะอะไรมันเกิดขึ้นมากมายเหลือเกินในบ้านหลังนี้ เราทำความรู้จักเพื่อนบ้านแค่สองฝั่งนี่คะตรงข้ามกับด้านซ้าย ด้านขวาแล้วยังไม่เคาะเลยค่ะ ดูสิว่าโอ้เห็นข้างหลังดูดีนะเนี่ย น้องชื่อน้องลินพาร์คนะคะ น้องโดนบีบหน้า แต่ว่าบีบนิดเดียวค่ะ Ask to Cloud Gate ค่ะ ดูท้องฟ้าความสัมพันธ์ขึ้นเร็วค่ะ ง่ายต่อปฏิบัติการของเราอย่างมาก แล้วเราก็ให้เงินน้องไปแต่งบ้านนิดนึงนะ เห็นว่าเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่หรอ แล้วยังไม่มีเฟอร์นิเจอร์งั้นหรอ เอาเงินไปแต่งบ้านนะครับ เงินเล็กน้อยอะครับ <gasps> First kiss ได้แล้ว เขาอินกับเราค่ะ เรามันเจ้าเสน่ห์อยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวซื้อเตียงให้เขาเลยนะคะ ซื้อทีวีจอแบนอันใหญ่ให้มันธรรมดาไหม Coffee Table ลายหินอ่อนค่ะ ไม่ขาดนี่ ความป๋ายังไม่จบตรงนี้ซื้อเตาผิงไฟให้เลย และไม่ปล่อยให้สาวล้างจานเองค่ะ มือจะเปื่อยเครื่องล้างจานต้องมา มารุ่นที่ 5 ค่ะทุกคนลุ้นลุ้นลุ้นท้องแล้วนะคะ กลับบ้านกันค่ะ ไปคลอดน้องกัน ตะกร้าอาถรรพ์เราอยู่ที่ไหนมาตะกร้าคลอดเด็กของเราค่ะ รุ่นที่ 5 เด็กผู้หญิงชื่อเซียนาค่ะ น้องเซียนาออกมาแล้ว ไป age up กันเลยค่ะ เป็นวัยทารกเลย น่ารักหรือไม่ทุกคนคิดว่าไง เค้กไม่เหลือแน่เลย โอ้ไม่น่าเชื่อค่ะ Happy birthday เซียนารุ่นที่ 5 ลุ้นมากค่ะ จะขึ้นมาเป็นเด็กวัยต่อแตะหน้าตาแบบไหนกัน คือมาดูหน้าใกล้ๆใน CAS แล้วมันโหนกน้องไปไกลนิดนึงค่ะทุกคนทำไมอ่ะ แต่เราจะสิ้นหวังไม่ได้ค่ะ มา age น้อง up กันน้องเซียนารุ่นที่ 5 ค่ะ 3 2 โอ้เฮ้ยไม่แย่เลยทุกคนอะแต่งหน้าแต่งตัวเป็นกำลังใจให้ไปต่อได้ไปต่อกัน ลงตรงไหนดีคะ เราต้องเป็นการสุ่มแบบ selective แล้วค่ะ ไม่งั้นไม่ work แน่นอนเนี่ย ดูจากภาพปกเลย ใครบี้แบนหดเล็กไม่ไป ไม่ไปใด ๆ ทั้งสิ้น เรียกบาทหลวงจากวาติกันมารอเลย และมองไกลๆคือเหมือนจะดีใช่ไหมทุกคนไปลุ้นกัน ไปลุ้นกันสิ บ้านหลังใหญ่ใจป๋าแน่นอนค่ะ ดิฉันก็เคาะเลย friendly introduce กันเขาจะขึ้นมาไหมอะและเป็นซิมที่รอดค่ะ รอดแบบรอดที่สุดแล้วเท่าที่เคยเห็นซิมรอดใน mod นี้มา คุณคิมมารีลีค่ะ อุ้ยหัวใจขึ้นนะทุกคนหัวใจขึ้นเร็วมาก ขออนุญาตซื้อยีนคุณในเงิน 10,000 simoleon ด้วยค่ะ ดิฉันอยากจะสำเร็จ challenge นี้เหลือเกินทำการไปที่โรงพยาบาลแล้วค่ะ เพื่อเอาพันธุกรรมของเซียนากับคามารีผสมกันค่ะ เป็นเด็กผู้ชายนะคะ ให้ชื่อน้องไซรัสละกันค่ะ รุ่นที่ 6 ไซรัสจะเป็นยังไงกลับบ้านกัน โอ้ น้องไซรัสของเราน่ารักมาก เรามา age น้อง up กันค่ะ น้องไซรัสรุ่นที่ 6 ค่ะ น้องไซรัสในเวอร์ชัน baby ปากหนูเป็นไรลูก Happy Birthday ไซรัสค่ะ เป่าเทียนอีกรอบให้เป็นสู่วัยเด็กค่ะ ตอนนี้ยังดูไม่ออกนะคะ รุ่นที่ 6 เป็นอย่างไรบ้าง คนทำไมตาน้องเป็นอย่างนั้นมา age up ค่ะ เผื่อมีความหวัง ทุกคนมันเกิดอะไรขึ้น โอ้พระเจ้าช่วยลูกด้วยเถอะนะ สรุปสิ่งที่ต้องแก้ในรุ่นที่ 6 นะคะ มันวนกลับมาก็คือคางค่ะ แล้วก็ตาปกตินะ คือเหลือแค่คางเลยอะตอนนี้ฉะนั้นไปไหนอะเป้าหมายของเรา โอ้ my god ลืมไปว่าบ้านนี้มีคนนี้อยู่ด้วยนะกวดจัด แม้ว่าปากข้างล่างคุณแบบว่าเหงือกจะทะลุนิดนึงแต่ก็ขอสุ่มเสี่ยงหน่อยค่ะ ระดับความเป็นเพื่อนขึ้นมาดีระดับหนึ่งแล้วค่ะ กลับบ้านกันแล้วก็เรียกเขาไปที่บ้านกัน แต่ว่าเราย้ายบ้านกันอีกรอบก่อนดีกว่าค่ะ เพราะว่าถึงแม้ว่าจะย้ายซิมออกไปจากบ้านเราแล้วมันยังอยู่ในแผงควบคุมเราอยู่เลยอะเรากลัวค่ะ กลัวมันจะทำซิมเราหายอีกไปย้ายบ้านกัน ก็ย้ายมาวิลล่าหลังใหญ่จุกๆ ไปเลยของคุณซารีนาซิมแล้วก็อยู่ใน description เหมือนเดิมนะคะ โอ้ยสรุปว่าเชิญไม่ได้นะคะ bug บางอย่างน่าจะเป็นเพราะ mod เนี้ยแหละค่ะ ก็เลยทำการบังคับเขาย้ายเข้าบ้านเราเลยค่ะ มาจีบต่อเลย ความสัมพันธ์ระหว่างไซรัสกับมาติน่าเป็นไปด้วยดีนะคะ แต่ว่าไม่รู้เพราะเหตุใดเกมไม่ยอมให้ have a baby ในวิธีปกติเลยค่ะ เราก็เลยต้องมาทำใน CAS แบบนี้เอาค่ะ 1 2 3 Oh my god Oh my god ดูดีหรือไม่คะ จะให้ชื่อว่าน้องซันนี่แล้วกันค่ะ เพราะว่าสุดท้ายเรามักจะได้จบที่รุ่นที่ 7อะทุกคนเราก็เลยมีความหวังมาก 3 2 วุฟไม่ ทำไมเรากลับมาสู่จุดเริ่มต้นกันอีกแล้วเนี่ยซันนี่ หมดกันความหวังของหมู่บ้านค่ะพ่อหนุ่มคนนี้เหมือนจะรอดหรือไม่ไปดูสิ ขโมยกลับบ้านเลยแล้วกันค่ะ add to family เลยไปให้เขา age up ที่บ้านเพราะเขาเป็นวัยรุ่นนะคะคิโยชิคิโยชิกลับบ้านกับฉันเดี๋ยวนี้ โอ้ยกระชุ่มกระชวยนะชีซันนี่ ฉันพยายามจับคู่ให้กับคิโยชินางสนใจพ่อหนุ่มคนนี้มากจะทำยังไงเนี่ยอ้าวเป็นเพื่อนรักกันแล้ว แล้วก็อยู่ในบ้านเราแล้ว เรียบร้อยคิโยชิบอกว่าอิจฉา ก็หล่อนไม่เอาไม่ใช่หรอทั้งคู่ต่างไม่เอานี่ โอ้ยจะได้ผลิตรุ่นที่ 8สักทีวุ่นวินมากนะ ตอนนี้จะเกิดขึ้นแล้วค่ะ รุ่นที่ 8 ค่ะ ท้องแล้วค่ะ เอาละค่ะจะคลอดแล้วนะคะ in labor รุ่นที่ 8 ค่ะ โอ้ยส้นสูงแม่ก็สับเนาะสับแม่ยามกำเนิดบุตรเนาะเป็นเด็กผู้ชายนะคะ รุ่นที่ 8 ค่ะ สั้นๆ ง่ายๆเลยแล้วกันค่ะ ชื่อน้องซันค่ะ ไป age up รุ่นที่ 8 กัน โอ้ยเขาอุ้มลูกมาให้กันคุณ อบอุ่นใจอะเค้กเสร็จหรือยังก่อนมาอุ้มลูกใส่มือฉัน ฉันเลยอบเค้กไม่เสร็จหรือเปล่าเนี่ยเค้กไปไหนอะวิวผมทรงเดียวกันกับคุณพ่อเลย ฉันว่าไม่ว่าสำเร็จหรือไม่สำเร็จคือรุ่นนี้เขาแบบน่ารักกันมากนะครอบครัวอบอุ่นมาก ไป age น้อง up ใน CAS กันค่ะ จะได้ลุ้นๆทุกคนว่าจะร่วงหรือจะรอดใน 3 2 ฟุฟคือทุกคนของหน้าทุกอย่างกลับมาเป็นปกติเท่าที่จะปกติได้แล้ว เราตัดสินใจให้เขาเป็นผมตรงเหมือนคุณแม่นะคะ แต่สีผมเหมือนคุณพ่อจะได้ครึ่งครึ่งค่ะ แต่เราโลภมากกว่าทุกคน คือถึงแม้ว่าเราจะรู้ว่านี่มันไม่ใช่challenge ซิมแปลกปกติ เพราะว่าทั้งเมืองคือหน้าเละหน้าเละกันมาก มันยากมากที่จะออกมาได้แบบขนาดนี้คือดีมากแล้ว แต่ความโลภบอกว่ายังไงคะ ลองกันหน่อยไหมไปลองกันหน่อย ไปไหนดีอะคือไปมาหมดแล้วอะเดี๋ยวชีคนนี้เป็นใครอะผมทองทองเนี่ยดูไกลๆคือหน้าไม่เบี้ยวด้วยค่ะ Oh my god Oh my god Oh my god รู้สึกตื่นเต้น รู้สึกตื่นเต้น หล่อนรอด mod บีบหน้ามาได้แบบรอดรอดมากที่สุดเท่าที่จะเคยเห็นซิมตัวไหนรอดมาได้เลยอะทุกคน น้องชาลีต้องเป็นผู้แก้ไขพันธุกรรมให้เราแน่เลย หรือว่าจะเป็น lucky number 9ค่ะรอบนี้ไม่ใช่ number 7 โอเคเขาบอกแต่ต้องหาเตียงนะคะแล้วเดี๋ยวขออนุญาตไล่น้องสาวก่อน น้องสาวก็อยู่ในบ้านแบบว่าหนูต้องมาเห็นซีนนี้ไหมจำเป็นหรือไม่ แล้วทำไมหน้าน้องเป็นอย่างนี้ Can you yeah thank you so much we about to do something very private ท้อง eating for two ค่ะ กลับบ้านกัน แต่เราว่าใช่เลยทุกคนต้องจบที่รุ่น 9 นี่แน่นอนก็ดูแม่เขาซะก่อนสิ มา have a baby เลย คลอดค่ะ ขอให้คลอดด้วยความ oh it's a girl ค่ะทุกคน ให้ชื่อน้องซาบรีนาแล้วกันค่ะ รุ่นที่ 9 เราหวังสูงฮะ เราได้แฝดค่ะทุกคนกับน้องโซนย่าแล้วกันค่ะ โอเค ทุกคนรุ่นที่ 9 สาวแฝดของเราวุบใช่ไหมเหมือนจะโอ้ยตาเขาเหมือนแม่ทุกคนโอ้แต่คนนี้น่ากลัวจังวะ คนแรกค่ะซาบรีนาเวียตนะคะ จะไหวไหมใน 3 2 ข้างกลับมาแหลมนิดนึงแหละ แต่ว่า <laughs> ซอนย่า 3 2 1 วึบหน้าเหมือนกันเป๊ะ ผมทรงเดียวกันเป๊ะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตแปลงโฉมด้วย CC แป๊บหนึ่งค่ะ และนี่ก็คือซอนย่ารุ่นที่ 9 ค่ะ แฝดกับซาบรีนาค่ะ เหมือนกันทุกอย่างเลยโครงหน้าเนี่ยค่ะ คางอะไรก็คือใช่หมดเลย ไม่ก็จะทำอย่างไรดีคะ มีตัวสำรองในบ้านอยู่ค่ะ คิโยชิเธอต้องช่วยฉันแล้วแหละ ขออนุญาตไปต่ออีกรุ่นหนึ่งนะคะ คิโยชินายอยู่ไหนอะฉันดีใจที่ยังไม่ฆ่านายนะ มันจะต้องเวอร์วังทิฟฟานี่โชว์เบอร์นี้ไหมคะ ชุดดูท้องฟ้าของชีซาบรีนาฉันจะบ้าตายเฮ้ยจีบติดแหละพ่อไปไกลๆได้ไหมเนี่ยมายืนดูอะไรตรงนี้ก่อน Try for baby try for baby อย่าเพิ่งกินเค้ก โอ้โห บ้านนี้เป็นอะไรกับเค้กก่อน เขา try กันตรง โอ้โห จะมา try กันห้องนี้ คนก็เต็มห้องเลยค่ะ ท้องหรือไม่ต้องท้องเท่านั้นนะฉันผิดหวังมาเยอะมากนะกับซีรีส์นี้ เร็ว ท้องแล้วค่ะ คลอดมันเป็นเลยสิคะ ยังไม่ทันได้บอกข่าวกับผู้ชายเลยว่าท้องนะ ก็คลอดละ และก็เป็นเด็กผู้หญิงนะคะ ชื่อน้องเซียนะคะ น้องเซียเวียดรุ่นที่ฮะแฝดชายหญิงมาแต่ใด ชื่อน้องเซียกับน้องเซจแล้วกันค่ะ เด็กผู้ชายชื่อเซจค่ะ เดี๋ยวไฟดับไม่จ่ายค่าไฟโอมาแลนกาบนี่ก็แบบว่าตัดไฟเร็วเหลือเกิน เร็วกว่าตัดใจก็ตัดไฟเนี่ยแหละค่ะ มา age up กันให้หมด เหมือนจะดีใช่ไหมอ่ะ ยังบอกไม่ได้อยู่ดีค่ะ ก็ต้องให้เป่าเค้กซึ่ง reuse ไม่ได้อีกแล้วเนี่ย ทุกคนอย่างที่เราบอกอะเค้กหายอีกแล้วว่ะ คือไม่คิดจะเหลือไว้ให้กันบ้างเลยหรือ น้องเซียเป่าเค้กค่ะ แฝดผู้หญิงอะรุ่นที่ 10 ค่ะฟุ๊บเอาลูกผู้ชายผมบลอนด์เหมือนแม่ ผู้หญิงผมดำเหมือนพ่ออะไรจะเท่ปานนี้ มา modify and cast กันค่ะ ตื่นเต้นอะเอาละค่ะ น้องเซียเด็กผู้หญิงของเราความหวังของหมู่บ้านอีกแล้วรอบที่ 10 ค่ะวุ๊บเฮ้ย เพราะว่าคิ้วอะของรุ่นก่อนหน้าคือเขาจะสูงโด่งแบบผิดปกติอะอันนี้คือไม่มีแล้ว คือซีรีส์เนี้ยต้องทดไว้ในใจเลยค่ะว่าไม่สามารถสวยจึ้งได้เหมือนซีรีส์อื่นๆ แน่นอนค่ะ เพราะว่า condition คือ อันนี้เป็นแบบ extreme เรียกได้ว่า extreme สุดๆ เลยค่ะ คือ hard โหมด hard อะใส่อายแชโดว์สีนี้ลดความเข้มลงนิดหน่อยอะอย่าแต่งมากที่น่ารักเหอะทุกคนคือน่ารักได้ขนาดนี้คือแบบเกินคาดแล้วอะเฮ้ยเอาผมมาแบบเนี่ยตัดผมแบบเนี้ยมาบางๆกรอบหน้านางก็คือสวยนะทรงเนี้ยแหละดีสุดแล้วทุกคนเอ้าเราอย่าลืมน้องแฝดผู้ชายค่ะ เฮ้ยทำไมพอเป็นแฝดชายหญิงแล้วเขาหน้าไม่เหมือนกันน่ะทุกคนเอาจริงๆคือคนนี้ก็ดูเท่นะคะ ถึงแม้ว่ามองก็จะดูรู้แหละ แต่ว่าถ้าเทียบกับคนทั้งเมืองอะทุกคนก็หล่อสุด และนี่ก็คือรุ่นที่ 10 เหมือนกันค่ะ น้องเซจค่ะ ดิฉันว่ามันน่าจะไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วค่ะ จากความ extreme weird หรือว่าความแปลกอย่าง มากของซิมที่อยู่ในเมืองของเราใน EP นี้นะคะ ก็ไม่น่าเชื่อนะคะว่าเราเริ่มจากรุ่นที่ 1 ที่มีคางมีจมูกที่แหลมมาก แล้วก็มีตาทรงกบให้เราต้องแก้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ เดี๋ยวอันนี้เป็นเวอร์ชันจบปกติถ้าเราใส่แค่ CC ผิวนะคะ แต่เราจะจบเพิ่มให้อีกเวอร์ชันหนึ่งค่ะ คือเวอร์ชันศัลยกรรมเพิ่มนิดหน่อยค่ะคนเราแค่เอาคางที่แบบมันแอบยื่นนิดนึงอะกลับเข้าไปค่ะ แล้วเราก็เพิ่มขนาดตาเขาให้โตขึ้นแบบไม่ได้เพื่อความสวยนะคะ เพื่อให้มันใกล้เคียงกับสเกลปกติของซิมค่ะ แล้วก็หดความยาวจมูกขึ้นไปให้เป็นความยาวปกติของซิมนิดนึงค่ะแบบนิดเดียวเลยอะก็คือสวยมากอะโอเค ขอจบเวอร์ชันนี้แล้วกันค่ะทุกคนนะ จะได้รู้สึกเหมือนซิมปกตินิดนึงค่ะ เอาละค่ะ ก็ขอให้มีความสุขกับ EP นี้แล้วก็หวังว่าจะชอบนะคะ เจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย
แจ้งกิจกรรมช่องนิดนึงนะคะ ถ้าทุกคนมาที่หน้าเพจช่องแล้วก็ไปคำว่าชุมชนตรงนี้นะคะ จะเห็นว่าจะมีการประกาศกิจกรรม Giveaway อยู่ค่ะ กดตรงอ่านเพิ่มเติมเพื่ออ่านกิจกรรมได้เลยนะคะ ปกติถ้ามีกิจกรรม Giveaway แจก Expansion Pack หรือว่าคิตต่างๆ จะอยู่ในหมวดชุมชนนะคะ เผื่อท่านใดยังไม่ทราบอย่าลืมมาคลิกดูบ้างนะ ส่วนท่านที่ร่วมอยู่แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่ส่งซิมมาทุกท่านมีส่วนสำคัญมากในการร่วมสร้างความสุขให้ทุกคนในช่อง เพราะอย่างที่เห็นก็ซิมของทุกท่านก็จะถูกนำมาสร้างความสนุกสนานให้เพื่อนๆในช่องด้วยเนาะยังไงก็ขอให้โชคดีค่ะ